สวัสดีทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาสอนทำกระเป๋า แบบนี้ นี่ มีสายเกี่ยวคล้อง แบบนี้ แล้วใส่ก็ เกี่ยวกลับเข้าไป เป็นกระเป๋าใบเล็กๆใส่เหรียญ นี่ ลูกปัดที่เราจะใช้ในคลิปนี้เป็นลูกปัดไซส์10 มิลนะ เนี่ยไซส์10 mm สายก็10 mm เหมือนกัน นี่ ส่วนเส้นเอ็นเราจะใช้เอ็นเบอร์60ก็ไปดูวิธีทำกันเลย อ่ะ เริ่มแรกเราก็ตัดเส้นเอ็นมา แบบนี้ เอ็นที่เราจะใช้ในคลิปนี้เป็นเอ็นเบอร์60นะ นี่ ตัดมาแล้วก็ เริ่มเลย เริ่มแรกใส่ลูกปัดเข้าไปในเอ็น6เม็ด อันนี้เราจะร้อยเป็นวง6เม็ด ก็จับปลายเอ็นให้เท่ากัน แล้วก็ลูดลูกปัดลงมา แบบนี้6เม็ด เราจะเอาเอ็นด้านซ้าย สอดกลับเข้ามาในลูกปัดด้านซ้าย เอ็นด้านซ้าย ก็จับปลายมัน สอดเข้าไปในลูกปัดด้านซ้าย แบบนี้ ก็ดึงมาเลย ลูด ลูดโดยที่ ให้เอ็นฝั่งด้านซ้ายเป็นบ่วง คล้องเอ็นฝั่งด้านขวาไว้ แล้วก็ดึง ดึงให้ปมเอ็นเข้าไปอยู่ในลูกปัด แบบนี้ นี่คือวง6ก็คือมีลูกปัด6เม็ดในวง 1 2 3 4 5 6 ต่อไปทำไงต่อ เราจะใส่ลูกปัด5เม็ดลงในเอ็นด้านซ้าย5เม็ด ก็ ก็รูดออกมา เนี่ยพอมันมารวมกับลูกปัดเม็ดนี้มันก็จะรวมเป็น6เม็ด ให้มันได้6เม็ดในแต่ละวงอ่ะ เราใส่ไป5พอรวมกันนี้ก็เป็น6สอดเอ็นกลับเข้าไปในลูกปัด ฝั่งซ้าย ฝั่งที่เราใส่ลูกปัดเข้าไปอ่ะ ก็ดึงเอ็น ปึ๊บให้มันคล้อง แบบนี้ ก็ดึง มันก็จะเป็นแบบนี้ละ แล้วก็ดึงปมเข้าไปในลูกปัด ต่อไปยังไงต่อ นี่ แล้วก็เอ็นฝั่งขวา สอดเป็นลูกปัดเม็ดถัดไปฝั่งขวาคือเม็ดนี้ เอ็นนี้ ก็สอดเลย ก็จะออกมาแบบนี้ เมื่อกี้เราขึ้นตัวนี้เราใส่ลูกปัด5เม็ดใช่ไหมเพื่อให้มันได้เป็นวง6แต่ตอนนี้เรามีลูกปัดแล้ว2เม็ด นี่คือนี่ ฝั่งซ้ายเราก็เลยจะเหลือใส่ลูกปัดแค่4เม็ดเมื่อกี้เราใส่5ตอนนี้เราใส่4แล้วเพื่อจะให้มันเป็นวง6เหมือนกันกับ2อันนี้4แล้วก็คล้อง เอ็นกลับเข้าไปรูด เอ็นมาแล้ว ก็ดึงเอ็นฝั่งขวา ก็ดึง ก็เป็นแบบนี้แล้ว ก็เอ็นฝั่ง ขวาใส่เป็นลูกปัดเม็ดขวา แบบนี้ เราก็จะร้อยแบบอันนี้เลยใส่ไป4เรามี1 2แล้วเพื่อจะให้มันได้วง6เนี่ย1 2 3 4 5 6แต่ละวงมันจะมีลูกปัดอยู่รอบ6เม็ดนี่ก็เหมือนกันเนี่ย เพราะอันนี้เรามี2แล้วเราก็จะใส่ไป4ให้มันเป็น6แล้วก็ทำมาเลยเม็ดนี้เม็ดนี้ เดี๋ยวเม็ดสุดท้ายจะมาบอกอีกที อันนี้เรามาถึงเม็ดสุดท้ายแล้ว คือนี่ คือเม็ดนี้ เอ็นเราก็จะมาอยู่ถึงนี่แล้ว เราเอาเอ็นฝั่งขวา ใส่ไปในลูกปัดเม็ดนี้กับเม็ดนี้ ใส่2เม็ดนะ เอ็นฝั่งขวาใส่ลูกปัด2เม็ดก็คือเม็ดนี้ กับเม็ดนี้ ใส่เลย นี่ ปึ๊บ ออกมาแล้ว เมื่อกี้ที่ผ่านมาเราใส่ลูกปัด4เม็ด แต่ตอนนี้เรามีอยู่3 1 2 3ที่เอ็นมันออกมาเนี่ย คือลูกปัด3เม็ด1 2 3เราก็ต้องใส่เอ็นฝั่งซ้ายอีก3เม็ดให้มันได้เป็นวง6ก็รูด ปึ๊บ คล้อง แบบนี้ นี้แล้วใส่ไป3แล้วเราก็ดึงมา มันก็จะเป็น6เม็ดเหมือนกัน1 2 3 4 5 6ก็ เหมือนกันทุกวง แล้วก็ดึง ต่อไปเราจะขึ้นวงรอบนอกก็คือวงรอบนอกนี้ ทำยังไง ก็เอาลูกปัด เอาเอ็นสิ <laughs> เอาเอ็นฝั่งซ้าย ใส่ในลูกปัดเม็ดนี้ อันนี้เรายังจะขึ้นวง6เหมือนเดิมนะ อันนี้เรามีลูกปัดแล้ว2เม็ด1 2แล้วก็ต้องใส่เอ็นฝั่งซ้ายอีก4เม็ด4อันนี้ นิดนึงคือถ้าเราไม่อยากร้อยแบบ คล้องเอ็นนะ เราสามารถเอาปลายเอ็นทั้งสองด้าน มาร้อยใส่ลูกปัดเม็ดสุดท้าย คือร้อยสวนกันแบบนี้ ไหนล่ะ นี่ แล้วก็ลูดคือลูดปลายเอ็นทั้งสองฝั่ง ลูด ก็ได้เหมือนกัน นี่ ต่อไปเราจะไปลูกปัดเม็ดถัดไป คือเม็ดนี้ สอดเอ็นฝั่งขวาเข้าไป นี่ เมื่อกี้เราทำขึ้นมาวง6ใช่ไหม แต่เม็ดนี้เราจะไม่ทำวง6แล้วเราจะทำวง5คือในวงจะมีลูกปัด5เม็ด อันนี้มี6เนี่ย1 2 3 4 5 6แต่วงอันที่จะทำใหม่เราจะทำวง5ตอนนี้เรามี2เราจะใส่ลูกปัดที่เอ็นฝั่งซ้ายไป3เม็ด แล้วก็ส่วนเอ็น แล้วก็ลูดเอ็น ดึง ทีนี้มันจะเริ่มไม่เหมือนกันแล้วก็คือตรงเนี้ยเป็นวง6ใช่ไหม1 2 3 4 5 6ตรงนี้จะเป็นวง5 1 2 3 4 5เราจะทำสลับกันนะคือวง6วง5แล้วก็6แล้วก็5แล้วก็6แล้วก็5ไปจนรอบเลย อันนี้เราเอา n เมื่อกี้เราสอด1เม็ดใช่ไหมมาถึงตรงนี้เราจะสอด2เม็ดก็คือเอา n ฝั่งขวา สอดเป็นลูกปัดเม็ดนี้กับเม็ดนี้2เม็ด ก็สอด เอ็นก็จะมาโผล่ที่ลูกปัดเม็ดนี้ ดึงออกมา ตรงนี้เราก็จะทำวง6เหมือนกันเหมือนกับอันนี้ ก็อันนี้เรามีลูกปัดแล้ว1 2 3ใส่ไปอีก3เม็ด นี่ ก็คล้องเอ็นฝั่ง ขวาก็ลูดมา ก็ลูดมาแล้ว แล้วก็ดึง นี่ก็จะเป็นวง6วง5วง6ต่อไปเราก็ใส่วงนี้เป็นวง5ก็เอ็นฝั่งขวาใส่ไปในเม็ดนี้ ปึ๊บ เรามาดู เรามีลูกปัดแล้ว2เม็ด เราจะใส่อีก3เม็ดให้มันเป็นวง5 2 3แบบนี้ คล้องเอ็น มาร้อย โอ้ตายแล้ว <laughs> ปึ๊บ แล้วก็จะดึง มันก็จะเป็นแบบนี้ละ เราขึ้นมาวง6ใช่ไหมวง6วง5วง6วง5แล้วก็จะทำสลับกันไปอย่างเงี้ยวง6วง5วง6วง5ไปจนรอบๆเลย ทำไมเราถึงทำวง6กับวง5ใช่ไหม เวลากระเป๋ามันออกมามันจะกลมไงมันจะออกกลมๆแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนถึง สุดท้ายเลย อันนี้เราก็ทำมารอบแล้วก็คือเริ่มตรงนี้ วนมาวนมา6 5 6แล้วก็5แล้วก็6 5แล้วก็รอบมา จนถึงเราจะทำช่องสุดท้าย เราสลับกันใช่ไหม6กับ5ตอนนี้เรามาวงที่6วงสุดท้ายเราก็จะเป็นวงที่5ก็สอดเอ็น ฝั่งขวาเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้กับเม็ดนี้2เม็ด ทีนี้ มันเป็นช่องสุดท้ายนะเราอยากให้งานเราแน่น เราจะทำยังไง วง5เรามีลูกปัดแล้ว3เม็ด1 2 3เราต้องใส่อีก2เม็ดให้มันเป็นวง5ใส่ไปปุ๊บ แบบนี้ ช่องสุดท้ายเราจะมัดแล้วกันจะมาสอนวิธีการมัด ก็มัดปกติเลยมัดปม แบบนี้ เป็นการปิดงาน นี่ มัด ดึง อีกทบหนึ่งให้มันแน่น ปึ๊บ มัดแล้วก็ เราต้องการที่จะซ่อนปมเอ็นที่เรามัด เอาเอ็นฝั่งซ้าย ใส่เข้าไปลูกปัดเม็ดนี้ เพื่อที่จะดึงปมเก็บไง ใส่เข้าไปแล้ว เราก็พยายามดึง เอาปมเข้ามาในลูกปัด เห็นไหม ปมก็จะเข้ามาอยู่ในลูกปัดเรียบร้อยแล้วทีนี้งานเราก็จะแน่น นี่ ชิ้นงานเราก็จะออกมาเป็นวงกลม แบบนี้ เสร็จแล้วก็เราก็เก็บปลายเส้นเอ็น สอดเข้ามา เราสอดเข้ามาได้เลยนะตามช่องรูลูกปัด ยิ่งสอดเยอะงานเราก็จะยิ่งแน่น นี่ มา เก็บเข้ามาเรื่อยๆ เก็บเข้ามาอีก ทีนี้ฝั่งนี้บ้างก็ เก็บเข้ามาเลย นี่ นี่ ทีนี้เราเก็บเข้ามาแล้วเราก็จะ ตัดออกไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะเสร็จแล้วหนึ่งฝั่ง ก็จะได้แบบนี้ เราจะทำอันนี้2แผ่น เพื่อที่จะมาประกบกันเป็นกระเป๋านะ อันนี้พอเรา ทำได้แล้ว2แผ่น2อันแบบนี้ เราจะเอามาประกบกัน ละร้อยด้านข้าง เพื่อที่จะได้เป็นช่องกระเป๋าด้านบน แบบนี้ เริ่มเลยแล้วก็ตัดเอ็นมา อ๋อ เวลาที่เราจะประกบกันนะคือต้องดูช่องด้วยนะแบบ วง5ของฝั่งนี้กับวง5ของฝั่งอีกแผ่นหนึ่งอ่ะ ให้มันตรงกัน ให้มันตรงกันช่องมันจะได้ออกมาตรงกัน เนี่ยวง5ของฝั่งนี้วง5ของฝั่งนี้ตรงกันแล้ววง6มันก็จะตรงกัน ก็มันก็จะตรงกันทุกวงเลย ตัดเอ็นมา นี่ ใส่ลูกปัดเข้าไปเม็ดนึง เอาแผ่นล่างก่อน นี่ เราจะเอา ปลายของเอ็นฝั่งหนึ่งสอดเข้าไปใน อันนี้วง5นะ1 2 3 4 5สอดเข้าไปใน2เมตรของวง5นิ่ง1 2ปึ๊บ สอดเข้าไปใน อีกฝั่งของวง5แล้ว อีกปลายอีกฝั่งหนึ่งก็สอดใน อีกแผ่นของวง5ก็คือ ช่องนี้ แล้วก็จะทั้งสองฝั่งมาแล้ว ก็จับปลายเอ็นทั้งสองข้าง รูด ไหนล่ะ นี่ ก็จับปลายเอ็นทั้งสองฝั่ง ให้เท่ากันแบบนี้ แล้วก็รูดมา ก็จะเริ่มติดกันแบบนี้แล้ว แล้วก็ ใส่ลูกปัดเข้าไปในเอ็นฝั่งซ้าย แบบนี้ รูดลงมา ตรงนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะ แล้วก็ร้อยแบบคล้องบ่วงใน ลูกปัดฝั่งซ้าย ลูกปัดเนี่ย ร้อยแบบคล้องเข้ามา ก็ดึง เขาก็จะเริ่มติดกันแล้วแบบนี้ เราก็จะร้อยไปเลย รอบประมาณหนึ่ง ก็เอาเอ็นฝั่งเนี้ย สอดเข้าไปลูกปัด2เม็ด 1 2 ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน 1 2 1 2 ฝั่งนี้ 1 2มาแล้ว นี่ แล้วก็ใส่ลูกปัดไปในเอ็นฝั่งซ้าย 1 เม็ด นี่ ร้อย คล้องเอ็นฝั่งขวามาร้อย แบบนี้ ดึง ก็ดึงเข้ามา แล้วก็จะเริ่มเป็นช่องที่2แล้ว ต่อไปก็ช่องที่3ก็ใส่ลูกปัด ใส่เอ็นเป็นลูกปัด2เม็ด นี่ แบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ใส่เอ็นเป็นลูกปัด2เม็ด ปึ๊บ ก็นี่เป็นปลายเอ็นทั้งสองด้าน นี่ ก็ใส่ เอ็นเข้าไปลูกปัด ลูกปัดเข้าไปในเอ็นฝั่งซ้าย ลูดลงมา แล้วก็ เอาเอ็นฝั่งซ้ายคล้อง เอ็นฝั่งขวาลูดเข้ามาในลูกปัด นี่ นี่ เขาก็จะเริ่มติดกัน แบบนี้ละ แล้วก็ร้อยไปเรื่อยๆเลยร้อยไปเรื่อยๆเลย ร้อยแบบเนี้ยร้อยแบบเนี้ยแบบเนี้ย มาเรื่อยๆ อันนี้เราก็ทำมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนี่ ก็ร้อยมาถึง ตรงนี้เราจะทำเป็นมันก็เริ่มเป็นช่องแล้ว ตรงนี้เราจะทำเป็น ช่องสุดท้ายเราจะเก็บงานของด้านข้าง เราก็จะมัด ก็ใส่ลูกปัดเข้าไป1เม็ด นี่ ก็จับเอ็นทั้งสองข้างมามัดกันเพื่อเป็นการจบงาน ปึ๊บ อีก1ทบ นี่ดึงให้แน่นๆเลยนะ ทีนี้เรามัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการเก็บปมเข้าไปในลูกปัด เก็บ ปมเข้าไป แล้วก็ดึงให้ปมเข้ามาในลูกปัด ตรงนี้ต้องดึงแน่นๆนิดนึงนะ เนี่ย ปมเขาก็จะเข้าไปอยู่ในรูลูกปัดแล้วดูอย่างนี้แล้วก็ งานเราก็จะดูละเอียด ดึงอีกทีเพื่อความแน่น เสร็จแล้วตัวกระเป๋าของเรา ก็จะเป็นช่องแบบนี้ ทีนี้เราก็เก็บปลายเส้นเอ็นเหมือนที่สอนไปทีแรกเก็บ นี่ แล้วเก็บปลายเส้นเอ็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะเยอะๆเลย เราก็จะมาทำสายกระเป๋ากัน มาถึงสายกระเป๋าแล้ว สายกระเป๋าเราจะใช้ตัวเกี่ยว แบบนี้ แบบนี้ เพื่อจะได้เป็นการสอนการ ทำสายตัวเกี่ยวแบบนี้ไปด้วย เลย เริ่มเลยเราก็ตัดเอ็นมา จริงๆใครอยากได้สายยาวแค่ไหนถ้าอยากได้สะพายก็ ตัดเอ็นมายาวๆเลยอันนี้เราจะสอนให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆก็ จับปลายเอ็นมาสองข้าง ใส่ ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ อันนี้เราจะใช้เอ็นทั้งสองเส้นเลยนะแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็จะใส่ลูกปัดเข้าไป แบบนี้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปตาม ความยาวที่เราต้องการได้เลย ใส่ นี่ อันนี้พอเราได้ความยาวสายตามที่เราต้องการและประมาณนึง ก็จะมีปลายเอ็น2ด้าน2เส้นอย่างนี้อยู่อีกฝั่ง แล้วก็จะดึงให้แน่นๆเลยนะ มา แล้วก็จะจบงานกัน ก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปในปลายเอ็น1ฝั่ง ฝั่งเดียวนะ ก็ปล่อยลงไป แล้วก็ทำการมัดปมเลย มัดแน่นๆ มัดแน่นๆ แล้วก็มัดอีกทบหนึ่ง แบบนี้ มัดจนมือแดงแล้ว <laughs> พอเป็นแบบนี้เราก็จะเห็นปมอยู่ข้างบน อันนี้เราต้องมั่นใจแล้วนะว่าเรามัดแน่นแล้ว เราก็จะเอาเอ็นเส้นหนึ่งสอดกลับเข้าไปในลูกปัดเพื่อเก็บปมเข้าไปซ่อนในลูกปัด แล้วก็ สอดเอ็นเข้าไปในลูกปัด แบบนี้ ขอสอดเข้าไปสัก2เม็ดแล้วละกัน แบบนี้มาแล้ว ขอสอดอีกสักเม็ดหนึ่ง แบบนี้ ก็ดึงให้ปมเข้าไปในลูกปัด ดึงเลย เข้าไปแล้วอีกนิดนึง เมื่อกี้ก็ใช้การดึงปมอย่างยากลำบากนิดนึงแต่เราก็ <laughs> ต้องดึงเข้ามาให้ได้นะเห็นไหมเนี่ย เขาก็จะไม่มีปมเอ็นโผล่ออกมาแล้ว แบบนี้ก็คือแน่นแล้ว นะ แล้วก็เก็บปลายเส้นเอ็นไปเลยตามแนวของ สายกระเป๋าเก็บไปเลยยาวๆ นี้ ก็ดึง ก็ซ่อนอีก ก็ดึง นี่ แล้วเราก็ตัด ฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนกันเลย เก็บเอ็น นี่ จริงๆใครอยากได้สายยาวๆก็คือกะ ตัดเส้นเอ็นมาตามความยาวที่ตัวเองต้องการ เลย แล้วก็ร้อยลูกปัด วัดความยาวไปตามที่ตัวเองต้องการเลย อยากได้ยาวแค่ไหนก็คือทำได้เลย ใช้วิธีการ เดียวกันกับแบบนี้เลย นี่ อันนี้กระเป๋าแล้วก็เสร็จแล้ว ดูด้านใน จะใส่เหรียญให้ดู นี่ แบบนี้ ก็ใส่ได้ นี่ เป็นสะพายน่ารักน่ารัก